สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้าพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า พิกัดกับป่าบ้านหนองเม็กจ้า ตำบลหัวข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้า มาลุ้นกับยายจ้า ว่ายายสิหมานเห็ดหยังเนาะจ้า แรกแหกหมานจ้า เป็นละโงกเหลืองเด้อจ้าพี่น้อง อยากบานแน่จ้า สองไข่จ้ะพี่น้อง เป็นละโงกขาวจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ มีไข่หนึ่งจ้ะพี่น้อง อึดเนาะจ้ะพี่น้อง ยายกะพ้อเห็ดเผิ้งน้ำอ้อยเด้อจ้ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ จ้ะ บ่ทันเฒ่าจ้ะ ดอกมันจ้ะ ยายกะพ้อช่องดังๆ เพิ่นสองช่องเนาะจ้ะ ครีเอเตอร์ช่องดังๆ จ้ะ ยายก็ดีใจหลาย ยายมาหาเห็ดก็บ่ทันเคยพ้อช่องใหญ่ๆ เพิ่นจ้ะพี่น้อง มาลุ้นกับยายต่อจ้า อันเดียวเท่านี้บ่จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง ป่องปลายจ้า อีกดอกหนึ่งจ้ะนี่ งามเลยจ้ะ จ้ะ เป็นเห็ดกอชนิดหนึ่งจ้ะ เป็นคือกอหน้าแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ พ้อเห็ดหยังก็เก็บเห็ดอันนั้นแหละจ้ะ มื้อนี้เห็ดอึดแฮงจ้ะ บดดินจ้ะ อึดขนาดจ้ะพี่น้อง เพิ่นเกิดใหม่ แต่ว่าเพิ่นก็ยุบไป ฝนตกใส่นะจ้ะพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ดอกนึงจ้ะ เตะเพิ่นจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ หายากจ้ะพี่น้อง เขาบ่มากะ ย้านบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ จ้ะ นี่อีกจ้ะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งจ้า สองดอกจ้ะ มันอยู่นำกันมันหลงจ้ะพี่น้อง จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง แม่นจ้า แต่ว่างามอยู่จ้ะ ออกห่างแฮงจ้ะพี่น้อง จ้ะ สองดอกจ้ะ เป็นเห็ดเล็มเด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดปีนี้จักเป็นจั่งใดดอก เพิ่นออกบ่หลายจ้ะพี่น้อง จ้ะ นั่นนะ บ่จ้ะนี่ หายากจ้ะ ปกติยายหาเห็ดนี่ โอ้ย มื้อนี้ยายเอามาตา แต่ว่าบ่แม่นกะตาเด้อจ้ะ กระบุง เอามาหน่วยเดียวจ้ะมื้อนี้ ยายสิเปิดให้เบิ่งเนาะ จะเห็นบ่ล่ะจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เป็นบดดินจ้ะพี่น้อง ยายก็สิเด็ดเอาจ้ะ เพราะว่าผู้เดียวตามเคยคือเก่าล่ะจ้ะ นี่จ้ะ จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ สามดอกจ้ะพี่น้อง สองดอกจ้ะ คอยเล็มคอยถ่ายพอมีคลิปพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ หนึ่งจ้า นี่จ้ะ จะเหลียวบ่เห็นจ้ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง เห็นอยู่บ่จ้ะนี่ นี่จ้ะ ตอนนี้จ้ะ มันบานเต็มที่จ้ะพี่น้อง ตัวนี้แหละจ้ะ ข้าวพริกข้าวเกลือเนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้า ดอกหน่อยเพิ่นก็หัวหลุดหัวขวางเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะนี่ จ้ะนี่ จ้ะ จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะ ก็บ่งามปานใดเลยจ้ะพี่น้อง แต่กินได้อยู่จ้ะ ใบตองเพิ่นปกหลายเพิ่นก็อยากเปื่อยเนาะจ้ะ จ้ะ จุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง จ้ะ ก้มแล้วก้มอีกเนาะจ้ะ หนึ่งจ้า จ้ะ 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 จ้ะพี่น้อง จ้ะ ออกใหม่ก็ออกห่างๆ จ้ะพี่น้อง ดอกบ่หลาย มาจ้ะนี่ ซอกหลีก็ดีเลยจ้ะพี่น้อง จ้ะ ดอกหนึ่งเห็นบ่จ้ะนี่ แต่ว่าเพิ่นออกใหม่ละจ้ะ มันหักคือว่าล่ะเนาะจ้ะ อยู่บ่อนนี้เพิ่นออกเทื่อที่สองเลยจ้ะ จ้ะ มันเฒ่าเปื่อยจ้ะพี่น้อง ตัวเฒ่าตัวหนุ่มเนาะจ้ะ จ้ะ จ้ะ อยู่นี่ได้ห้าดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ ออกจังได๋เอ้ยพี่น้อง จ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้อง จ้ะ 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 เผิ้งไข่จ้ะพี่น้อง ปุ้ย ขาเพิ่น มีดยายก็จักอยู่ไส วางถิ่มแล้วไปจักพี่น้อง จ้ะ จ้ะ ตาย ตาย งามแฮงจ้ะพี่น้อง เผิ้งไข่เด้อจ้ะนี่ มีสองดอกที่นี่บ่จ้ะ งามๆ นี่ กันจ้ะ นี่จำนี่บ่จ้ะนี่ เอานี่จ้ะพี่น้อง อุ้ย งามคักเนาะจ้ะ คุณยายจะเอาให้เบิ่ง นี่จ้ะพุ้น ท้องยังงามอยู่เด้อจ้ะ บ่ได้ปาดเด็ดเอาจ้ะพี่น้อง เป็นสี่ดอกจุ่มเดียวจ้ะพี่น้อง มาแล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะ จุ่มหนึ่ง ห้าหกจุ่มจ้ะเนาะจ้ะ จ้ะ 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 อยู่ข้างกันจ้ะพี่น้อง พ้อจุ่มหนึ่งเนาะจ้ะ เพิ่งดำดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง แต่ว่างามจ้ะ หาจนเมื่อยมีดอกเดียวเท่านี้บ่จ้ะ พ้อสามดอกเด้อจ้ะ เดี๋ยวยายจะออกมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สองดอกเนาะจ้ะ สามดอกหรือสี่ดอก มันบ่เป็นเจาะทางใต้จ้ะพี่น้อง ห้าดอกจ้า นี่จ้ะ เผิ้งดำจ้ะพี่น้อง เผิ้งดำเด้อออกจ้ะ น้ำอ้อยจ้ะพี่น้อง โอ้ย แต่ว่าบ่ได้เด้อจ้ะ มันเป็นเชื้อรานี่จ้ะ เป็นแนวเพิ่นนะจ้ะพี่น้อง ดำดอกหนึ่งจ้า จ้ะ นี่จ้ะ บดดินคือมีหน่อยจ้ะพี่น้อง เพิ่นเยือนบ่จ้ะ ถมใหม่เด้อจ้ะนี่ จ้ะ จ้ะ แต่ว่างามอยู่จ้ะ นี่จ้ะ จูมหนึ่ง สองจูมเนาะจ้ะ จ้ะ จูมหนึ่งจ้า สรุปผลงานจ้ะพี่น้องป้องปายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ มาฮอดรถแล้วจ้ะพี่น้อง ย้อนหมานกับหมานอยู่จ้ะ เครื่องกระบุงเด้อจ้ะ นี่บ่แม่นกะต่าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้า จ้ะ ยายเอ็มพาเลาะจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกติดตามเด้อจ้ะ คลิปนี้ก็สวัสดีจ้า